รากที่ 2 บทนิยามนะคะ ให้ a แทนจำนวนจริงบวก หรือ 0 รากที่ 2 ของ a นะคะ ก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้ a นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาจะพูดถึงแค่ a ที่เป็นจำนวนจริงบวก และ 0 เท่านั้น เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงลบนะคะ เราจะไม่สามารถหาได้ เพราะอะไรเอ่ย เพราะนิยามคือยกกำลังสองแล้วได้ a ใช่ไหม แต่ไม่มีจำนวนจริงใดนะคะ ที่ยกกำลังสองแล้วได้จำนวนจริงลบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ a ติดลบเราก็จะไม่กล่าวถึงนะคะ เราจะสนใจแค่ a ที่เป็นจำนวนจริงบวกและ 0 เท่านั้น โดยที่รากที่ 2 ของจำนวนจริงบวกของ a นะคะ จะมี 2 ราก ก็คือรากที่เป็นบวกและรากที่เป็นลบค่ะ โดยใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายแบบนี้นะคะ อ่านว่า square root นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน เช่น รากที่ 2 ของ 16 นะคะ ถ้าคุณครูตอบโดยใช้สัญลักษณ์ก็คือ ก็จะมี 2 คำตอบคือ square root 16 และลบ square root 16 อันนี้คือเป็นการตอบด้วยสัญลักษณ์นะคะ แต่ถ้าเราสามารถหาจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้ 16 เราก็จะตอบได้ ก็คืออะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ยกกำลังสองเท่ากับ 16 คำตอบที่ได้ก็คือ 4 ถูกต้องไหมคะ และลบ 4 แสดงว่าอันนี้ค่ะ เราอาจจะตอบว่ารากที่ 2 ของ 16 ก็คือ 4 และลบ 4 ได้เช่นกันค่ะ ในกรณีที่เราสามารถหาจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ a เราก็จะทำเป็นลักษณะของจำนวนเต็มแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับในกรณีที่ a เท่ากับ 0 นะคะ รากที่ 2 ของ a ก็คือ 0 นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ จงหารากที่ 2 ของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ 81 ในข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนก็จะพบว่า 9 ยกกำลังสองเท่ากับ 81 เพราะฉะนั้นเราจะตอบ 9 และลบ 9 นะคะ ข้อต่อมา 169 ค่ะ อะไรเอ่ยยกกำลังสองได้ 169 ตอบ 13 และลบ 13 อย่าลืมตอบ 2 คำตอบนะคะ ที่เป็นบวกและที่เป็นลบค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ 625 ค่ะ จะได้ว่า 25 ยกกำลัง2เท่ากับ 625 เพราะฉะนั้นตอบรากที่ 2 ก็คือ 25 และลบ 25 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ทีนี้เราลองนึกดูสิคะว่าอะไรเอ่ยยกกำลัง2แล้วได้ 120 ซึ่งนักเรียนจะพบว่าไม่มีนะคะ ที่เป็นจำนวนเต็ม เราก็จะตอบเป็นลักษณะของเครื่องหมายได้เลยค่ะ สัญลักษณ์รากที่เป็นบวกและรากที่เป็นลบแบบนี้นะคะ ต่อไปถ้าเป็นเศษส่วนวิธีการพิจารณาคือให้นักเรียนมองแยกกันระหว่างตัวเศษและตัวส่วนค่ะสำหรับตัวเศษคือเลข 25 อะไรเอ่ยยกกำลัง2ได้ 25 ตอบ 5 และลบ 5 ถูกไหมคะ และพอตัวล่างนะคะเป็น 144 ตัวส่วนเนาะก็คือเป็น 12 ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบเป็นลักษณะของ 5 ส่วน 12 และลบ 5 ส่วน 12 นะคะ ถ้าเป็นทศนิยมบ้างล่ะคะ ให้นักเรียนพิจารณานะคะ เวลาเราคิดเนี่ยเราจะมองแต่เฉพาะตัวเลขที่ไม่ใช่เลข0ก่อน ในที่นี้ก็คือจะเป็นเลข 49 นะคะ อะไรเอ่ยยกกำลัง2ได้ 49 ตอบ 7 ถูกไหมคะ ทีนี้เรามาพิจารณาทศนิยมค่ะ อันนี้เป็นทศนิยม 4 ตำแหน่งถูกไหมคะ ซึ่งทศนิยม 4 ตำแหน่งเนี่ยต้องเกิดมาจากการคูณกันของทศนิยม 2 ตำแหน่งกับ 2 ตำแหน่งบวกกัน เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เนี่ยค่ะ เราก็จะทำให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งแบบนี้ เป็น 0.07 และลบ 0.07 และในข้อที่ 7 นะคะ เราก็จะดูตรงนี้นะ 196 นะคะ อะไรเอ่ยยกกำลัง2ได้ 196 นักเรียนก็จะนึกออกมาได้เป็นเลข 14 ยกกำลัง2ได้ 196 นะคะ แล้วก็มาพิจารณาตำแหน่งของทศนิยมกันค่ะ อันนี้เป็นทศนิยม 6 ตำแหน่งเนาะ เพราะฉะนั้นต้องเกิดจากการบวกกันระหว่าง 3 ตำแหน่งกับ 3 ตำแหน่ง นำคำตอบที่ได้ทำเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ และเพิ่มอีกตัวหนึ่งที่เป็นจำนวนลบแบบนี้เลย มาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ อะไรเอ่ยยกกำลัง2แล้วเป็น 48 มีไหมคะ ที่เป็นจำนวนเต็มจะพบว่าไม่มี เพราะฉะนั้นง่ายมากๆก็คือใส่เครื่องหมายรากที่2นะคะ ที่เป็นบวกค่าหนึ่งและที่เป็นลบค่าหนึ่ง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตลักษณะของคำถามจะแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้เขาใช้คำว่าจงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้ แต่เมื่อสักครู่นะคะจะเป็นจงหารากที่2ของจำนวนต่อไปนี้ เพราะอะไร เพราะในข้อที่1อย่างเงี้ยค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของรากที่เป็นบวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเนี่ยคำตอบที่ได้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็คิดได้เลยว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ 256 นะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ 16 เราก็จะเท่ากับ 16 ได้เลยนะคะ ไหนลองดูข้อต่อไปนะคะ อันนี้เป็นทศนิยมด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้านะคะ เวลาเราทำเราจะมองว่า มองเป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็คือ 729 นะคะ อะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ 729 เอ่ย นึกออกไหมคะ ก็คือ 27 ถูกไหมคะ แล้วนักเรียนก็พิจารณา ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ คุณครูขอเขียนตรงนี้ ตรงนี้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ต้องเกิดจากการบวก กันของ 1 ตำแหน่งกับ 1 ตำแหน่ง ใช่ไหม เวลาที่ทศนิยมคูณกันให้เอาจำนวนตำแหน่งของทศนิยมมาบวกกันนะคะ เราก็เลยได้ว่าโอเค เราต้องทำเป็น 1 ตำแหน่งนะ และมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้า เวลาตอบก็ต้องตอบเป็นลบ 2.7 แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ มีลบอยู่ด้านหน้าอาศัยลบรอไว้เลย ข้างบนค่ะ รูท16 ค่ะ รูท16 อะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ 16 ค่ะ คำตอบก็คือ 4 นั่นเอง และข้างล่างนะคะ ก็คือ 19 ยกกำลังสองได้ 361 ค่ะ มาถึงข้อที่ 4 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะสังเกตแค่ตัวเลขตรงนี้ก่อนนะคะ 841 เท่ากับอะไรเอ่ยยกกำลังสอง คำตอบก็คือ 29 นะคะ แต่ว่าเราต้องมาพิจารณาตำแหน่งของทศนิยม อันนี้กี่ตำแหน่งเอ่ย 6 ตำแหน่งนะคะ 6 ตำแหน่งมาจาก 3 ตำแหน่งบวก 3 ตำแหน่งถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นทำคำตอบของเราให้กลายเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งเท่านี้ก็ถูกต้องแล้วค่ะ สำหรับในข้อที่ 5 นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรากที่ 2 ของจำนวนจริงบวกยกกำลังสอง นักเรียนสามารถตอบเลขที่อยู่ด้านในได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นจำนวนติดลบนะคะ นักเรียนต้องตอบเป็น square root นะคะ เพราะฉะนั้นครูขอเพิ่มเนื้อหาให้เลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี ตัวเลขยกกำลังสองแบบนี้นะคะ ของรากที่2นะอยู่ข้างในรากเหมือนกันนะคะคำตอบที่ได้คือค่าสัมบูรณ์ของ x ค่ะ ตอบค่าที่เป็นบวกเท่านี้เสร็จเรียบร้อย มาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อที่ 6 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า นี่เป็นจำนวน จริงที่ติดลบ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถหารากที่2ได้ไหมเอ่ย คำตอบคือ หาค่าไม่ได้นะคะ ภายใต้เครื่องหมาย square root ติดลบไม่ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1 square root 81 บวก square root 49 นะคะ อะไรเอ่ย ยกกำลัง2ได้ 81 คำตอบก็คือ 9 นั่นเอง บวก square root 49 ก็คือ 7 หลังจากนั้นนักเรียนก็จะสามารถบวกเลขแบบปกติได้เลยนะคะ 9 บวก 7 ได้ 16 แบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูข้อ 2 กันค่ะ square root 144 อะไรเอ่ย ยกกำลัง2ได้ 144 คำตอบก็คือ 12 เครื่องหมายลบ square root ลบ 169 ตอบ 13 เพราะฉะนั้น 12 ลบ 13 เท่ากับ ลบ 1 นะคะ ในข้อที่ 3 square root 841 ค่ะ อะไรเอ่ย ยกกำลัง2ได้ 841 คะ 29 บวก อะไรยกกำลัง2แล้วได้ 361 คำตอบคือ 19 กำลัง2 เพราะฉะนั้น ได้ 29 บวก 19 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 48 ค่ะ สำหรับในข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเขียนเครื่องหมายลบรอไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็พิจารณาเหมือนเดิมเลยว่า อะไรเอ่ยยกกำลังสองได้ 1024 นะคะ ซึ่งก็คือ 32 เราก็จะเขียนเลข 32 แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะ บวกกับ square root 484 นะคะ 484 ก็คือ 22 ยกกำลังสอง แล้วก็ลบ ตัวนี้ก็จะเป็น 26 นะคะ คำนวณออกมาผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ ได้ลบ 36 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ก็เป็นในลักษณะเดียวกันนะคะ ติดลบด้านหน้า 961 ก็คือ 31 ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นตอบ 31 นะคะ แล้วก็ลบ 1,225 ค่ะ คำตอบคือ 35 ยกกำลังสองได้ 1,225 นะคะ แล้วเราก็นำมาคำนวณนะคะ ลบ 31 ลบ 35 ได้ ลบ 66 ค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 6 กันเลยนะคะ square root 784 ค่ะ มีค่าเท่ากับ 28 ลบกับ square root 25 ค่ะ ก็คือ 5 นั่นเอง และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรากที่ 2 ของจำนวนจริงยกกำลังสอง ให้ตอบค่าสัมบูรณ์ของจำนวนด้านในได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 7 ได้เลยนะคะ และคำตอบสุดท้ายก็เป็น 16 นั่นเองค่ะ ทีนี้มาถึงข้อที่ 7 15 ยกกำลังสองนะคะ ได้ 225 ลบกับ square root 900 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 30 เพราะฉะนั้นลบกันคำตอบสุดท้ายจึงเป็น 195 ค่ะ สำหรับในข้อ 8 นะคะ เรามาดูตัวที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ square root เศษ 81 ส่วน 625 นะคะ สามารถทำเป็นเศษ 9 ส่วน 25 ได้ และในพจน์กลางนะคะ ตัวที่ 2 ได้เป็น 24 ส่วน 25 และตัวสุดท้ายค่ะ อะไรเอ่ย ยกกำลังสองได้ 1,936 นะคะ ก็คือ 44 นั่นเอง ในการบวกลบเศษส่วนนะคะจำเป็นจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน ซึ่งตอนนี้ถ้าสังเกตดูนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 เนี่ยเป็นส่วน 25 เหมือนกันแล้ว ก็เปลี่ยนแค่ตัวสุดท้ายนะคะ เอา 25 คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ผลคูณที่ได้คือ 1,100 นะคะ ส่วน 25 คำนวณออกมานะคะ ได้คำตอบเป็นลบ 1,067 ส่วน 25 นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ